ค่ะสำหรับสมาชิกนะคะที่ติดตามพี่ปิ๊กนะคะในทางช่องทาง YouTube นะคะเดี๋ยววันนี้ปิ๊กพามาดูบรรยากาศนะคะการลงตู้คอนเทนเนอร์นะคะตรงนี้นะคะของโกดังบ้านpikนะคะตอนนี้ก็กำลังจะลำเลียงนะคะเอาของลงจากตู้นะคะอันนี้จะเป็นลูก test ค่ะที่พี่ปิ๊กเพิ่ง test ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะสินค้ามีหลายรายการมากค่ะแต่ตรงนี้จะเป็นสต็อกแน่นๆเลยก็คือเป็นเสื้อขาวค่ะนะคะเสื้อขาวซึ่งมีทุกป้ายค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะสำหรับเสื้อขาวนะตัวนี้นะคะสามารถทำงาน repack ได้นะคะทุกคนนะคะสามารถเอาไปทำ repack ได้แล้วก็ตรงนี้ค่ะส่วนของตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกเสื้อแฟชั่นนะคะแล้วก็กางเกงนะคะแล้วก็เป็นพวกเกี่ยวกับงานกีฬานะคะแต่ว่างานกีฬาช่วงนี้จะมีลูกค้าที่นะคะรับประจำสต็อกรับประจำนะคะแต่ตรงนี้จะเป็นพวกเสื้อแฟชั่น เสื้อแฟชั่นจะสต็อกเยอะหน่อยค่ะนะคะแล้วก็เป็นพวกป้ายดอลลาร์นะคะแล้วก็เป็นงานที่เกี่ยวกับแฟชั่นสาวๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นงานกลุ่มไลฟ์สดนะคะโซนนี้ที่เห็นสีสันสดใสตรงนี้ก็จะเป็นโซนกลุ่มไลฟ์สดนะคะซึ่งมันก็จะค่อนข้างจะสีมันจะได้มากๆเลยค่ะสีมันจะสดนะคะแล้วก็ผ้ามันจะเน้นเป็นผ้าแบบบางๆนะคะวันนี้ก็จะเป็นพวกเดรฟอะไรพวกนี้ค่ะงานก็จะค่อนข้างดีหน่อยนะคะงานมันมีหลายเกรดนะคะบางทีก็อาจจะเป็นพวกป้ายเดียวกันนะคะตัวนี้นะคะช่วงประมาณสักอ่าประมาณ ช่วงปลายปลายปีค่ะขายดีมากนะคะตรงนี้เพราะว่ามันจะเป็นพวกเสื้อยืดนะคะแขนยาวแต่ช่วงนี้ก็อากาศร้อนหน่อยก็นะคะเป็นเรื่องปกติค่ะก็ก็เลยเนี่ยค่ะเดี๋ยวปลายปีก็ขายดีค่ะนะคะเพราะว่า ของมือสองมันดีแบบนี้ค่ะนะคือหนึ่งเราขายไม่ได้นะคะเราก็สามารถที่จะเก็บไว้ขายช่วงประมาณสัก ปลายปีอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าของเราไม่เน่านะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงนะคะขายผ้ามือสองไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่า คือวันนี้เราขายไม่ได้วันหน้าเราก็ขายได้นะคะเหมือนผ้ากระสอบเหมือนกันนะคะเราไม่จำเป็นต้องเทเราไม่จำเป็นต้องดั้มราคาอะไรมากมายนักก็ได้นะคะ ค่ะโอเคค่ะสนใจสอบถามสินค้าตัวไหนยังไงก็ ทักเข้าไปได้นะคะที่นะคะเพจโกดังบ้านpik แปดแปดแปดนะคะขอบคุณค่ะ